สวัสดีครับผมตอนนี้ผมอยู่ที่งานประเพณีบุญบั้งไฟนะครับอำเภอท่าตะเกียบ คลองตะเกาแปดริ้วนี่เอง บรรยากาศภายในงานนะครับนี่โอ้โห วันนี้เป็นวันที่เขาจุดบั้งไฟกันนะครับ วันอาทิตย์ที่ 8 มิถุนายน เดี๋ยวเราไปดูบรรยากาศด้านในกัน โอ้โห เข้ายากทางจม ในงานก็มีรถวิบากมาแข่งขันนะครับวันนี้ นี่ เดี๋ยวเราเดินไปดูโซนแข่งรถวิบากกันก่อนนะฮะ ก็มีร้านค้า ของกิน <laughs> ก็มีเขาเรียกอะไรโซนสตรีทฟู้ดร้านค้าของกินเยอะเลย ขายทั้งกลางวันกลางคืนนะนี่มาแล้ววิบากโอ้โหตัวนี้ สีสันสดใสมาเลยเดี๋ยวเราไปชมด้านในกัน ทางเดินเข้าสู่ลานประกวด บั้งไฟลานแข่งขันแล้วก็ ลานมอเตอร์คอร์สแข่งขันมอเตอร์คอร์ส มีร้านสตรีทฟู้ดสองข้างทางเลย บรรยากาศรวมๆครับคนเยอะมากเลยวันนี้ แดดร้อนใช้ได้เลยครับแล้วก็ฝนก็ใกล้ตกแล้ว โอ้ของกินไม่ธรรมดาวันนี้เยอะมาก โอ้ไฟ ไปแล้ว แดดโคตรร้อนนะวันนี้แต่ว่านี่ฮะ อยากมาดูอยากมาดู ปีหนึ่งมีครั้งหนึ่งครับ บรรยากาศบั้งไฟท่าตะเกียบ โอ้ คนเยอะเลย นี่ครับบรรยากาศนะนี่บรรยากาศคน ค่อนข้างเยอะครับ หาจุดที่จะเข้าไปถ่ายให้ทุกคนได้ชมยากเลย โอ้ แรงจัด เป็นบรรยากาศแข่งขันมอเตอร์คอร์ส มาอีกคันแล้ว ฝุ่นจำนับเลย ฝุ่นเยอะมากเดี๋ยวไปหาจุดทำเลดีๆดูกันดีกว่าครับ แต่ละรุ่นแต่ละสำนักนะครับนี่โอ้โหเป็นไง
ดูแลสนามให้ด้วยนะครับ มือกล้องทีมงานของโต้งโฟกัสอยู่ มาเลย ATV ไปเลยครับ ATV อยู่หน้าเลย เพื่อนๆอย่าเข้าไปนะครับเพื่อนๆอย่าเข้าไป ท่านผู้ชมครับ พี่เลี้ยงครับพี่เลี้ยงอยู่ในเขตด้วยอยู่ในเขตอย่าเข้าไปล้ำเกินนะครับอยู่ พี่เลี้ยงครับดูทีมงาน รถเข้าด้วยนะครับ ดูความปลอดภัยของท่านด้วยนะครับระวังรถเลยมานะครับท่านพี่เลี้ยงทั้งหลายนะครับท่านอย่าล้ำในแนวของเราที่เรากั้นไว้ให้นะครับ ถ้าเกิดอุบัติเหตุขึ้นมานะครับทีมงานไม่รับผิดชอบนะครับเรามีแนวกั้นให้ท่านแล้วนะครับท่านเข้ามานะครับ ถ้าเกิด ท่านผู้ชมกรุณาอยู่ในที่เราบอกท่านด้วยนะครับ ฝากบอกอีกครั้งนะครับ AV มือใหม่ต่อกับ ATV แล้วนะครับ AV มือใหม่ต่อกับ ATV นะครับ วันนี้มีแว็บลงด้วยในรุ่น ATV นะครับ มีแว็บลงด้วยนะครับ แว็บนี่เป็นนักแข่ง2 ล้อนะครับวันนี้มีโอกาสได้มาชิง4 ล้อนะครับ นะครับอยู่ประกาศในบรรยากาศยิ่งเลยทีเดียวให้นักแข่งก็ได้ สูสีกันหน่อยอะไรอย่างนี้นะครับ แต่แถวท่าตะเกียบก็มี การแข่งขันกันด้วยแต่มีถ้วยรางวัลจัดมาก จะแข่งบุญบั้งไฟแห่งนี้นะครับ ประธานาธิบดีสดครับเพื่อนน้ำมันใจหลักเลยคนนี้รักกันมาหลายสิบปีทีเดียวนะครับวันนี้มีโอกาสเดินทางมาร่วมด้วยช่วยกันมอบรางวัลให้แก่นักแข่งเราด้วยครับ จริงๆยังไม่จบนะครับอยู่กับรถ โอเลไปไหนวะเนี่ยโอเล อะ ส่งเลยครับ ขอบคุณมากครับ ต่อไปจะเป็น ATV นะครับ เดี๋ยวแวบก่อน แวบเข้าในครับ นี่กระแสกระแสทำไมหนาวกันเลยเปียกกันจัง ไม่ธรรมดาไม่ธรรมดานะครับแวบไม่ค่อยได้ขี่นะครับขี่แต่สองล้อมีโอกาสได้ลอง สี่ล้อก็มีโอกาส สะดุดแล้วด้วยสะดุดเล็กน้อยสะดุดเล็กน้อยแวบเข้าในเรียบร้อยแวบไปแล้วแวบอย่ารอข้างหลังมันขี่เก่งมันเบอร์หนึ่งด้วยบางทีมันขี่เก่ง บางทีบอกยังไงเอ่ยบางทีบอกไม่เอาแล้ว ฝีมือครับฝีมือ ขี่ยากนะครับขี่ยาก แวบข้างบนเชียร์อยู่นะขี่ให้สมที่เชียร์ด้วย ใช่ บางทีก็บ่นเหมือนกัน บางทีก็ขี่ทั้งสองรุ่นเลยทีเดียวนะครับ รอบสนาม สำหรับ39นั้นจับมาไผ่ครับทีมงานมาไผ่มากันเยอะนะครับ นี่ไม่สบายซะหลายคนนะครับ ไม่สบายซะหลายคน รอบสุดท้ายแล้ว ยอดทีเดียวครับต่อไปจะเป็นโอดีมือใหม่นะครับโอดีมือใหม่ ผมก็เชียร์89แหละมาไกล หาอึ่งอ่างเก่ง หายเขาบอกมีแต่ไข่ บอกว่าหายมีแต่อึ่งอ่าง บอกมีแต่ไข่ ผมบอกไข่ทั้งนั้นเลยเขาบอกตะโกนมาเขาบอกมีแต่ไข่ทั้งนั้นไข่ทั้งนั้นที่ไหนล่ะอึ่งอ่างทั้งนั้นเลย อึ่งอ่างมีไข่ทั้งนั้นก็ไม่พูด แม่ แล้วแม่งทำมาทีน้ำลายไหลชิบหาย โดนไอ้ตังนะโดนไอ้ตังนะเข้าใจหาด้วยและไอ้คนหาถ้าทำท่าเหมือนอึ่งอ่างแม่งก็เหมือนเลยนะเนี่ย เข้าไปแล้ว46ครับ เบอร์ 1เข้าแล้วปาคีนละ39จาร์ดครับละ79โอครับ แล้วก็25สนชยา ขึ้นรับรางวัลเลยนะครับ รับรางวัลด้วยครับ มาเลย แหมครับ62ปุ๊กครับ411โต้ง32แจ๊บ89ไทยไขโพครับ99ดำครับ29พึ่ง โอเว่นครับ อ้าวตายแล้ว นี่ละมือใหม่โอเลครับละ228นัดครับ19แชมป์189ครับโอเว่นครับ มือใหม่โอเลนะครับ เจ้าของโอเจ้าของนี่มันไม่ขี่นะครับเจ้าของไม่ขี่พวกฝีมือเขาเหลือชั้นกว่านะครับเขาเลยไม่ขี่นะครับสำหรับโอเล รุ่น24นำรถเข้าเกตสตาร์ทเพราะในรุ่นเอนดูโร140ครับมาเลยครับมาเลย ATV ครับเชิญครับ เดี๋ยวให้น้องคนนั้นไปจัดการนะเขารู้กันหมดไม่รู้มา เขารู้งานกันอยู่ เอาเลยครับเอาเลยครับขึ้นเลย บางทีขึ้นเลยครับบางทีก็หมดแรงเหมือนกัน ไม่มาเอาถ้วยไปฝากกัน มาแล้ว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  มาครับมาครับ สนยาครับมารับรางวัลด้วยสนยา รับกัน หนูขึ้นไปรับแขกเขาหน่อย อ้าว ผู้ภัยเข้าไปดู ผู้ภัยกูแล้วผู้ภัยยิ่งซ้ำๆอยู่ด้วย ผู้ภัยเข้าไปดูหน่อยเดี๋ยว โอ้ยแทนที่จะยกกูดันไปยกรถ กูก็นอนเจ็บอยู่เหมือนเดิม กูไทยสายโพไอ้หนุ่มสายพึ่ง กรอบแล้วนะอุทัยกูเนี่ยกรอบแล้ว โดนอยู่เรื่อยเลย ชอบกรอบ ร้อนเป็นอึ่งเลย ขุนเทียนกับอาจารย์วีครับ ขุนเทียนกับอาจารย์วีมาที่เต็นท์รับสมัครนะครับ อาจารย์
2 เดินไปครับ60ครับพี่น้องครับต่ำลงมาแล้ว เอาครับช่างพิเศษครับลงมาครับเวลา250 วินาที1 นิ้ว ครับ180 3 2 1ไปครับน้องบิน นอนดินเนอร์นอน ลองบริการครับหัวบนไปแจ้งแล้ว ไปหากันหมดแล้วครับ พ่อเมืองแสน50เบอร์เดียว ขอให้โชคดีครับ3 2 1ไปครับ ลูกกระพอมันแสน ตามหลังโมครับลักษณะขยับลงตัวไป สองบริการขยับทำเวลา ครับ50ครับแต่เดี๋ยวครับ3 2 1ไปครับ คือ กับ165ครับแต่เดียว เอาครับขออีกครับ ปาขีดดำๆครับลูกของหนึ่งใส่ครับขุนศึก คือ60ครับไป100ครับ ขุนศึก เอาเลยเอาเลย2 1 3 3 2 1ไปครับ2 ตะกุนนี้ เอาครับ มาได้แล้วครับจะแล้วครับ ขุนศึก สกุลเนี่ยครับตามหลังไป ครับตั้งต่อไปครับ น้องอาม
นี่ที่เราสนามเลยนะที่เขาปักคุณจอดาวเบี้ยเลยนะ สนามสุดสวยแล้วนะที่ภาคตะวันออกนี่ ผลการแข่งขันในรุ่นของ ยางเดิมโรงงานนะครับ อันดับที่1เบอร์ตอง7ครับแสงเทียนคล้ายนินและอันดับที่2เบอร์8ครับเมธีอันดับที่3 23ครับศีละคุณสนามและก็อันดับที่4 235จากวัดบ้านสร้าง และอันดับที่5
ตีครับม่วนมากเลยนี่สนุกสนานกันไป
สวัสดีครับ สวัสดีครับพี่น้องครับ ทุกคนครับยินดีทุกท่านครับพี่น้องครับ โอ้เดีย อายเพิ่งคงได้พาใจเหงาผ่าน มาเมืองสุรินทร์ถิ่นวัฒนธรรมงาม ที่มองไปนาน พูดจากภาษาคำแอ ขอเสียงคนหน้าตาดีหน่อยได้ไหมครับ เออเนียงล้อ สนอเสียงสอของคำรายดังแพ้ โอ้จะได้จะให้ลงไป เฮ้ยเฮ้ย ขอบคุณครับ มวนซืนกันต่อแบบยาวๆเลยกันเลยกันครับ ตั้งแต่เวลานี้ฮอด6 โมงแรกกันพี่น้อง ขอบคุณครับ เอาที่เธอสบายใจ ถ้าอยากจะไปคงไม่มีใครเหนี่ยวรั้ง ที่ไม่มีสิทธิ์ที่จะคิดกักขังเมื่อมีความหวังข้างหน้าข้าที่ต่อไป ดูแลทำทุกอย่างแล้วก็จะนาที่ไปสบตาอาหารไกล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 เพราะขอยังหลายมีแฟนของกันรักไม่นาน ก็พอแล้ว
3 2 1ครับไปครับ เมืองเลยเกม ยังทันเวลาครับนครบักไฟครับฝ่าครับขาวและบางๆ
บ่เขาเปลี่ยนบังหน้าสองเลย
นครบักไฟครับ80 90ไม่ใช่ปัญหาครับสบายสบาย ฝ่าขาวและเงาครับพี่น้องครับ65ครับแผลเดียว ป่าเหลืองครับนครบักไฟ ลมบางประกองครับตามหลังขึ้นไป อันตรายอยู่ที่หางครับลมบางประกอง
มันหลายคนหัวเลยพี่น้อง
ตามหลังโมเนี่ย บางต่อไป ลมบ้านโคก85เรียวพร้อม3 2 1ไปลมบ้านโคก ไปคืออังยังทำเวลาลมบ้านโคกตั้งเจ้าของแล้วครับอันตรายอยู่ที่หางลมบ้านโคก ลมบ้านไทยร้อนจังหายขาแล้วครับที่ว่าครับพอดีพอเบา กลับบ้างหรือไม่ได้ครับ ผู้อยากแพ้6575พร้อม6575ครับผู้อยากแพ้ครับ3 2 1ไป เอาครับลุงบ้านโคกลุงเราครับเวลา330วินาที330วินาทีลมบ้านโคก เอาครับผู้อยากแพ้ตามหลังไปครับแย่ลงมาตรงๆครับเสียบยาวลงมาได้80 กิโลเมตรต่อชั่วโมงเลยครับ ตามหลังเลยเสียบยาว น้องอาจีพร้อม6570อาจี6570 3 2 1ไปครับ อาจี ผู้อยากแพ้ครับเสียบยาวลงมาเลยอาจีตามหลังขึ้นไป เสียบลงมาเดียวครับผู้อยากแพ้